ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม minecraft นะ ก็ EP ที่เท่าไหร่ดี ที่ มันอันนี้ผมจำไม่ได้นะ วันนี้ผมว่าเราจะมาลงเหมืองกัน ผมลืม เหมืองเราจะเอาของไปนะ เป็นพวกเหล็กแล้วก็เอาเตียงไปด้วย เอาไปเซฟเผื่อตายนะจะได้เกิดตรงนั้นเลย เอาอาหารไปด้วยนะครับ ผมจะ ค่ะ ขนมปัง หมดแล้วนะ หมดแล้ว แล้วเราก็จะเอาของไป นะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอาไปมาก เราจะเอา บล็อก ไปต่อ เยอะอยู่นะหิน ไม้ ผมว่าไม้เราไม่พอนะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนที่จะไปลงเหมืองกันเลย ทำของเพิ่มด้วย ขวาน เฮ้ยเอาขวานไปทำไม โอเคครับไปตัดไม้ก่อน ผมว่าจะเอาต้นนี้นะมันใหญ่ ไม้มันเยอะ ก็ มันอาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยเพราะว่า กับเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อ้าว หมดแล้วเหรอ ทำไม ต้นไม้ต้องมาเริ่มเทิมไม้หมด จริงดิ โอเคครับเราต้องขุดไปข้างล่างอย่างเดียว เอ้ยมันมีข้างล่างนี่ผมลืม ได้แค่นี้เหรออ้าว จะมืดอีก เดี๋ยวเราจะนอนให้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปลงเหมืองหาแร่นะ แล้ว EP หน้าเราจะ สร้างบ้านกันดีกว่า ผมว่าเราจะสร้างบ้านกัน EP หน้านะ แต่ EP นี้ยังก่อน ยังนอนไม่ได้ นอนได้แล้วครับ โอเค ต้นไม้ผมไม่เอาไป พื้นที่ เอาบล็อกไปต่อ เอาสติ๊กไปเยอะๆ ถ่านเอาไป ทำ คบเพลิง 19 พอ แค่นี้ครับ อาหารเราก็แปลก พอ ไปนะ เอ้า มันไม่ได้ของ แต่เราจะลงถ้ำที่ผม ที่มันน่ากลัว ไปนะ ไอ้ถ้ำที่ผมบอกอะ กบเอาของเหล็กมาเพราะว่า เดี๋ยวตาย นะ เดี๋ยวใช้อันเดิม ให้หมดก่อนเนาะ ขวดเราไม่ต้องถือไว้หรอก มันมีของ มันมืดจริงนะ น่ากลัวด้วย แต่ว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบลงเหมืองใน minecraft เพราะว่าไม่น่ากลัวมากเลย แต่ว่า ทำ แต่ว่ายังไงก็ต้องทำ เวลาขุดเหล็กเนี่ยกลัว อุดไว้ก่อนกลัว เดี๋ยวตาย พอแล้วเอาแค่นี้ก่อน เอาหิน เหล็กเยอะนะ ผมว่ามันหมดแล้วแหละ อ้าวยังไม่หมด หมดแล้วได้ต้อง10ก้อนเหมือนเดิมเยอะ ผมไปดูก่อน นี่ ไหนละเหล็ก อยู่บนนั้นนะ ผมจะเอา โอเคนะ ไม่นะดิน หมดแล้วเหรอ เอาถ่านหน่อยครับ ผมมีน้องนะครับถ้าน้องผมอยู่ ด้วยเนี่ยน้องคงจะเล่นแต่ตอนนี้เป็นช่วง สถานการณ์โควิดก็ ไม่ได้ อยู่ด้วยกันนะ เอาแค่เลเวลเพิ่มก็พอ ตอนนี้เลเวล8แล้ว เหล็กเพิ่มครบ ตอนนี้เหล็กเรา22ก้อน ถ้าผมมีก็ผม ถ้าผมมีน้องผมจะให้น้องผมเล่นด้วยนะ ก้อนเดียวเองผมจะอุดอะไรเยอะแยะเนี่ย ผมว่าผมไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ผมว่าทางนี้เราอย่าไปกันดีกว่า แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยวขอขึ้นไปเผาเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านแล้ว แล้วเราก็ได้เก็บไข่ ด้วยนะผมก็เอาเหล็กไปเผาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมต้องการถังน้ำนะ เพื่อทำฟาร์มผม ก็รอเลยสิ แล้วเราก็จะได้เข้าสู่ยุคเหล็กแล้ว จะไม่ใช้หิน เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเราไปขุด เหมืองข้างใต้เราก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปขุดเหมืองข้างใต้ของผม ต่อแล้วกันนะ ผมว่าไม่เอาดีกว่า ตรงนี้มันเจอเหล็กอะแล้วมัน เดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปก่อน part EP หน้าเราจะไม่สร้างบ้านนะ แต่ว่าเราจะ มาทำเหมืองใต้บ้านของเรา ให้เสร็จเลยนะ ไม่ใช่บ้านดิ นี่ไม่ใช่บ้านนะ อันนี้ก็คือถ้ำ ถ้ำซ้อนถ้ำแน่นอน มันคือถ้ำซ้อนถ้ำ เราก็จะ ผมต้องการไอ้นี่ เอา ไว้ทำอันนี้นะ แล้วผมคราฟหมวกมันทำไม พอไหม เราต้องการไอ้ นี่ ขออีก2อัน ใส่หมวกเลย นี่เรามีหมวก1อันนะ แล้วเราต้อง ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ได้กล่องแล้ว แล้วเราก็จะทำไอ้นี่นะ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าผมจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ เพราะผมจะเอาไปเก็บไข่ไก่อ่ะ ผมจะได้ไม่ต้อง ไปกระโดด ทำรองเท้าอีก เราไปทำเอารั้วไปเลยครับ แต่ว่าเราจะ มืดพอดีเลย ทำอะไรรองเท้าใส่ก่อน ใส่รองเท้า แต่ว่าในเหมืองมันยังไม่หมดเพราะผม ยังสำรวจไม่หมดนะ แต่ว่า งั้นเผาเหล็กเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม ค่อยไปทำต่อ เป็นไงที่ผมเต็มอ่ะ งั้นพาร์ทนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่ EP หน้า ไปแล้ว